ใครที่ใช้มือถือ iPhone แต่เวลา app ที่เราดาวน์โหลดมาเขาให้อัปเดตแอปนะครับ แต่เราไม่อยากคอยกดเข้าไปอัปเดตแอปนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าการอัปเดตแบบอัตโนมัตินะครับ และเดี๋ยวเจอกันในคลิปนะครับ
เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายฟังก่อนนะครับ โดยปกตินะครับ เวลาเราใช้มือถือ iPhone เนี่ย เวลาเราโหลดแอปนะครับต่างๆมานะครับ เวลาที่เขาอัปเดตมาใหม่นะครับ เราจะต้องเข้าไปใน App Store นะครับ เพื่อนะครับไปกดอัปเดตแอปนะครับนี่นะครับเขาจะมีนะครับให้อัปเดตแอปนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่อยากจะคอยมากดเข้ามาอัปเดตแบบนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่านะครับ เวลาตัวแอปเนี่ยมีการอัปเดตนะครับ มันก็จะอัปเดตอัตโนมัติเลย โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องเข้ามาอัปเดตแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกก็ให้เพื่อนนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ ของมือถือของเพื่อนก่อนนะครับ พอเราเข้ามาที่การตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนนะครับ เลื่อนหานะครับคำว่านะครับ App Store นะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาโยกสวิตช์เปิดนะครับ ตัวนี้นะครับ รายการดาวน์โหลดอัตโนมัตินะครับ ให้เพื่อนโยกสวิตช์เปิดนะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ รายการอัปเดตแอปนะครับ ให้เพื่อนโยกสวิตช์เปิดนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอันนะครับ รายการดาวน์โหลดแอปนะครับ แตะเข้าไปนะครับ โดยปกตินะครับ เขาจะตั้งมานะครับ ถามหากเกิน สองร้อย เมกนะครับ ถ้าแอปไหนเนี่ยมีการอัปเดตนะครับ เกิน สองร้อย เมกนะครับ เราก็ต้องกดตกลงนะครับ ให้มันดาวน์โหลดนะครับ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นอนุญาตเสมอนะครับ จะได้ไม่ต้องมีการถามนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ที่ผมอยากจะให้เปิดนะครับ เอาแอปที่ไม่ได้ใช้ออกนะครับ โยกสวิตช์เปิดไปเลยนะครับ ถ้าแอปไหนที่เราไม่ค่อยใช้งานนะครับ เดี๋ยวเขาจะเอาออกโดยอัตโนมัตินะครับ แต่ข้อมูลมันจะไม่หายนะครับ เวลาเราโหลดกลับมาใช้งานนะครับ เท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องคอยนะครับมาอัปเดตแอปต่างๆนะครับ ที่เพื่อนๆดาวน์โหลดมาติดตั้งภายในเครื่องนะครับ ถ้าเพื่อนลองทำตามคลิปนะครับ แล้วทำได้หรือไม่ได้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างวิดีโอด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ